มีหนึ่งหนึ่งห้าถึงหนึ่งหนึ่งเก้า ชั้นสามมีหนึ่งสองศูนย์ถึงหนึ่งสองสี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นวันสอบวันที่สองแล้วนะคะสำหรับการสอบบรรจุครูผู้ช่วยค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกๆท่านไปพบกับบรรยากาศการสอบสนามสอบโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีค่ะบรรยากาศการสอบจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
อยากจะ
คณะกรรมการกลางสนามสอบ
มัน ก็อยากจะมาลองสอบมาสอบดูอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ที่สี่โรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีนะคะ
ค่ะแล้วไม่ไปสมัครที่เขตอื่นเหรอคะทำไมต้องมา
ก็คือ
ไม่ค่ะ
ที่นี่
ข้อแรกที่เราจะแนะนำให้
มาที่ตากเลยค่ะ
อ๋อค่ะมา
ผู้เข้าสอบทราบ
เพราะ
ที่แถว
ก็คือเรื่องการแต่งกายวัน
ว่าใกล้บ้านหน่อยค่ะ
อ๋อใกล้บ้านที่สุดเหรอคะ
นี้เราห้ามท่าน
ค่ะ
สวมเสื้อยืด
ค่ะทำข้อสอบได้ไหมคะ
ทั้งคอกลมและปก
ก็พอทำได้ค่ะ
อ๋อมั่นมั่นใจแค่ไหนคะ
นะคะกางเกงยีนรองเท้าแตะกระโปรงยีนและกระโปรงที่
<laughs> ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ
สั้นเกินไปนะคะ
<laughs>
ได้แต่ไม่รู้ว่าจะถูกตรงกับไอ้คำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าค่ะ
เราจะไม่อนุญาตให้ท่านเข้าห้องสอบเด็ดขาดนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะขอบ ถึงมาสอบที่ตากเขตสองคะ
หมดเวลาท่านถึงออกจากห้องสอบได้
ก็ตากนี่มันธรรมชาติมันดีครับ
นะคะ และเมื่อสอบเสร็จแล้วนะคะท่านควร
มันน่าอยู่
ค่ะ
รออยู่บริเวณสนามสอบ
มาจากจังหวัดอะไรคะ
ผมมาจากขอนแก่นครับ
สักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อ
ขอนแก่น
ขอนแก่นครับ
ให้คณะกรรมการตรวจสอบว่าท่านเซ็นชื่อหรือไม่ได้เซ็น
อ๋อค่ะมายังไงคะเดินทางมายังไงคะ
ก็มาขึ้นรถโดยสารมาครับ
ชื่อในกระดาษคำตอบหรือคำถามหรือยัง
อ๋อค่ะ
นะคะ เพื่อที่จะได้แจ้งให้ท่านทราบ
แล้วได้รับความสะดวกอะไรในตั้งแต่การสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อวานนี้เราเจอ
ก็ดีครับการดูแลต่างๆ
หลาย หลายท่านนะคะที่ไม่ได้เซ็นชื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่าน
ก็ดี ระเบียบก็ดีเข้มงวดดี
ทำข้อสอบได้ไหมคะ
จะเสียสิทธิ์นะคะในการสอบในครั้งนี้นะคะ
ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
มั่นใจมากแค่ไหนคะ
อุปกรณ์เครื่องใช้นะคะสัมภาระ
ไม่มั่นใจเลยครับ
โอ้
ต่างๆที่ท่านจะ
<laughs>
<laughs> มาสอบเฉยๆครับ
มาฝากไว้ที่จุดบริการ
ค่ะขอบ
ชอบที่นี่ก็เลยมาครับ
จุดประชาสัมพันธ์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแจ้งผู้เข้าสอบทุกท่านนะคะวันนี้เรามีจุดรับฝากของซึ่งเราเห็นที่แพลตฟอร์ม กองบริการนะคะเป็นจุดประชาสัมพันธ์นะคะเพื่อรับฝากของให้กับท่านผู้เข้าสอบทุกท่านนะคะที่ห้องอนุบาลสองทับหนึ่งนะคะขอเชิญมา
ใส่เลยครับใส่เลย จำของตัวเองด้วยนะ
ใช้บริการนะคะซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่จะดูแลความปลอดภัยอุปกรณ์ต่างๆที่ท่านนำมาหรือสัมภาระนะคะที่ท่านนำมานะคะเรารับฝากที่ห้องอนุบาลสองทับหนึ่งอาคารหน้าหลังเสาธงนะคะหน้าหลังเสาธงที่จุดประชาสัมพันธ์ นี้นะคะก็ขอเชิญผู้เข้าสอบนะคะรับฝากของได้นะคะณจุดประชาสัมพันธ์นะคะ
นี่มันกระแปลกไง
โมโห
จำของตัวเองให้ดีนะ
ก็ดีครับ ไวจะให้ไวล้วงออกมาเลยนะครับจะให้ไวเอาขึ้นไว้หน่อย ให้ไวเอกสารไอ้ที่ว่าติดตัวอะไรเอาออกมาเลยครับ โทรศัพท์ห้ามเลยนะครับโทรศัพท์เด็ดขาดเลยครับ เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด
มีเพื่อนไหมล่ะมีเพื่อนฝากไหม ไปเลยจำของตัวเองให้ได้นะ คนคนคนใส่ยางลบสองปอนด์หรือคนจดไว้ตรงไหนนะ
แม่นะเช้ายางลบเอาไปยังแต่ว่า
จำจำจำของตัวเองได้นะ นี่
อาจารย์เสื้อยืดห้ามเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะเสื้อยืดห้ามค่ะ เสื้อยืดเสื้อโปโลห้ามนะคะ
นะคะคุณครูเรียงตามลำดับห้องเลยค่ะ ขยับเลยขยับเลยขยับเลยเร็ว ออกมาแล้ว เดี๋ยวให้นั่งก่อนอย่าเพิ่งแยกค่ะยังยังไม่ต้องแยกนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งตามลำดับห้องมาค่ะที่ได้อะ
อ่าดูนะครับกล่องอยู่ในสภาพ ปกตินะครับไม่มีรอยฉีกขาดไม่มี ร่องรอยการเจาะกันอะไรเนาะ ครับ ก็
ข้างไหนข้างนี้ใช่ไหม
ถือว่าผู้มาส่ง นะ ไม่มีร่องรอยพิรุธอะไรต่างๆนะครับ เอ๊ะเราต้องแพ็คกล่องแปลกๆแล้วกล่องยาวให้ทางนู้น
สอบทั้งหมดนะครับวิชาภาษาไทยหกซองนะครับสำรองหนึ่งนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมศิลป์สิบเก้าซองนะครับ
ตอนนี้ต้องแยกให้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาเอกนะ
ทั้งหมดก็ยี่สิบเจ็ดซองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องต้องอ่านไปก่อนที่นี้เพราะว่าเราไม่ทราบ คงไม่ได้วิชาเอกเดี๋ยวเอาไปสับวิชาเอกเดี๋ยวจ่าย เพราะว่าวิชาเอกมันไม่เหมือนกัน
อ่าใครยังไม่ได้จับฉลากคะ
อันนี้น้อง น้องที่เขาจับฉลากนะ เขาจะรู้ว่าเขา วิชาเอกอะไร วิชาเอกอะไร
เดี๋ยวเป็นเป็น
เราต้องดูให้ดีนะว่า วิชา
วิชาเอก
วิชาเอกภาษาไทยมันห้องไหนถึงห้องไหน
เมื่อเช้าได้นี้ค่ะเมื่อกี้เขาพูดว่าใครได้ห้องเดิมนะคะ มาได้ที่แขกเลยนะ มาเลยขยับที่นั่งนะ ฮะคู่เดิมเหรอ อ้าว เราเปลี่ยนห้องใหม่นะคะ
งั้นกระดาษสำรองก็ต้องมีทั้งสามวิชานะ เนาะ เออของเรานี่ของเรานี่มีสองวิชาเนาะ
ห้องหนึ่งศูนย์เก้าถึงหนึ่งหนึ่งสองค่ะอยู่ที่อาคารสามชั้นล่างนะคะ
อันนี้เป็นอุตสาหกรรมเนาะอันนี้เป็นภาษาไทยหกภาษาไทยเนาะ
อาคารสามอันนี้ขอโทษอันนี้อันนี้ อาคารมืดเนี่ยนะอาคารมืดเนี่ยนะคะต่อไปอาคารสี่อาคารสี่มีห้องหนึ่งหนึ่งสามกับหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ต่อไป ที่เหลือนะคะที่เหลือ ห้องหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งเก้าถูกไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บริหารสมองยังไงนะ
ได้เบอร์อะไรคะ โชว์หน่อยค่ะ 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 หนึ่ง สอง สาม โชว์หน่อยนะคะ ค่ะ
วันนี้คงไม่หลงไม่ลืมอะไรนะครับ ตั้งใจทำให้ดีเมื่อวานนี้ก็เอา หกสิบเปอร์เซ็นต์มา วันนี้อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดูทั้งวันนะครับ พรุ่งนี้แข่งชุดใหญ่สองภาค ภาษาไทยคราวที่แล้วเรียกหมดนะครับ นี้ร้อยกว่าคนนี้ก็ไม่เหลือนะครับ บ๊ายบาย ทำไงจะแข่งกับตัวเองได้ ทำไม่ได้นะครับ ตั้งใจ โชคดีครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ดู บรรยากาศของการจัดสอบที่นี่ก็น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี เพราะว่า คณะกรรมการต่างๆก็หลังจากเมื่อวานที่เหน็ดเหนื่อยเนื่องจากเวลามันช่วงช่วงเวลามันอาจจะจำกัดนิดนึง แต่เวลานี้เวลามันผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็การข้อ การแนวปฏิบัติต่างๆก็ทุกคนก็ทำได้คล่องขึ้น ถ้าสังเกตดูก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ เจ้าหน้าที่และกรรมการทุกฝ่ายก็ ตั้งใจปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง เช่นการตรวจ การแต่งกายตรวจอุปกรณ์ต่างๆก็ยังทำได้อย่างเข้มแข็ง ต้องต้องขอชมเชยขอบคุณ
ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การสอบภาคขอวันที่สองนะคะ ของโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีค่ะ